สวัสดีครับหมีลองของ อี พี นี้เรามา ลองของ ลองของอะไรมาดูหยิบขึ้นมาฟึบ อ่ะ นี่ วันนี้เราจะมาลองกินเค้ก ที่อยู่ในเซเว่นกัน อ่ะมา เริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยอันนี้เออ น่าจะเป็นบานอฟฟี่นะ ใช่ไหมใช่สิค่อยๆแกะอย่างบรรจง ต้องปราณีนิดนึง กินเค้กก็ต้องค่อยๆแกะนะไม่งั้นเดี๋ยวหน้ามันจะเละเทะไป อืม ปึ๊บ หรือว่ากูจะข้ามไปดีนะเสียเวลาที่ไหน ข้ามไปเลยแล้วกันฟุบ อืมก็แกะเรียบร้อยนะครับมาลองชิมกันเลย ปึ๊บค่อยๆบรรจงเดี๋ยวหล่น อืม อ่าปึ๊บ อร่อยนะครับเออ หวาน มีความหวานของ คาราเมลแล้วก็กล้วยแล้วก็ ช็อกโกแลตแล้วก็มีทาร์ตด้านล่าง หวานกรุบกรอบอืมอร่อยมากดูนิ้วตอแหลมากเลย โอเคเดี๋ยวไปลอง ชิ้นต่อไปเลย ชิ้นต่อไปก็เป็นบลูเบอร์รี่นะครับ เออเดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนแกะกินเลย ปึ๊บค่อยๆบรรจงนะ เป็นบลูเบอร์รี่นะครับ อืม โอ้มันก็ หวานหอมบลูเบอร์รี่องุ่นอะไรประมาณนี้นะครับเป็นเบอร์รี่นะ อืม ก็เหมือน เค้ก แยมประมาณนั้นนะครับแต่อร่อย อร่อยดูเลยกิน ผมกินไม่หยุดเลย โอเคเดี๋ยวไปลองกิน ชิ้นต่อไปเลยแล้วกันครับ ชิ้นต่อไปนี่คือเป็น ชีสเค้กนะครับ ก็ ไม่ต้องข้ามแล้วกันเออมัน นี่มันแป๊บเดียวได้แล้ว รู้วิธีแกะแล้วปึ๊บ ปึ๊บอันนี้มันไม่มีแบบ พลาสติกข้างรอบๆเราไม่ต้องแกะพลาสติกเรากินทั้งพลาสติกไปเลยปึ๊บ นะได้มาแล้วหยิบช้อนมาอึ๊บเลียหน่อย ก็มาลองกินปึ๊บ อืม โอ้ยบรรจงนะดูอึ๊บ งำ อืม ก็ชีสเค้กนะครับอร่อย เค็มๆหวานๆ ไม่ได้ว้าวซ่าอะไรมาก แต่ก็อร่อยครับ พอกินได้ พอให้หายอยากครับ ไปลองชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปก็เป็นช็อกโกแลตหน้านิ่มนะครับ อันนี้ ผม ชอบเป็นส่วนตัวครับ เออ ทีนี้มึงใช้มือแกะ ทีตะกี้มึงใช้คัตเตอร์ อ่ะ สุดท้ายก็ต้องใช้คัตเตอร์เหมือนเดิม เออ ก็ใช้คัตเตอร์แล้วก็จบ ตัดตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็ แกะมันออกมา เออ นั่นแหละ แกะมาสิ แกะยากอีก อืม แล้วมือไม้ก็ใหญ่เหมือน อารมณ์เหมือนมือยักษ์แล้วต้องมานั่งทำอะไรเล็กๆเนี่ยผมไม่ชอบเลย ยิ่งแบบเย็บผ้าเย็บอะไรเงี้ยต้องมาร้อยได้แล้วมือผมดูดิ อย่างกับยักษ์ อ่า โอเคแกะออกแล้ว บนขี้บน เออ อ่ะ เกลี่ยช้อน อืม อร่อย ปึ๊บ อืม ต้องกินตรงปลายนะ อึ๊บ อืม อร่อยจริงๆครับ เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มเนี่ย ผมชอบกินช็อกโกแลตนะ โดยเฉพาะ เออ พวกบราวนี่อะไรเงี้ย จะชอบมากๆ อันนี้ก็อร่อยครับ เค้กใน เค้กในเซเว่น เออ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย กินมา สี่ก้อนแล้ว แล้วราคาก็ มันอยู่ใน ถือว่าแพงไหม มันก็ ชิ้นละสี่สิบบาท ไม่เกินนะ อืม พอได้กินนะ มีแวะไปกินบลูเบอร์รี่อีกด้วย โอเคครับ เดี๋ยวไป กินชิ้นต่อไปกัน ครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเค้ก Black Forest นะครับ Black Forest ก็คือ อ่า ข้างบนจะเป็น ครีมสีขาวนะครับ แล้วก็ เค้กนี่จะมีชั้น ชั้นที่เป็นช็อกโกแลต แล้วก็ชั้นที่เป็นสตรอเบอรี่นะครับ Black Forest นี่ผมไม่มั่นใจว่ามาจากเยอรมันหรือนอร์เวย์นะ ในที่มามัน เพราะว่ามัน อ่า มันเหมือนเป็น เหมือนชุดประจำชาตินะครับ ก็จะเป็น แบบนี้เลย Black Forest จะมีหมวกที่เป็นสีแดง แล้วก็มี ชุดที่เป็นสีดำ สีขาวตัดสลับกัน นะ ก็ กินเชอร์รี่ ก่อนเลยนะ แล้วก็กินครีมนะ อืม อร่อย อร่อยครับ Black Forest อันนี้การันตีนะครับ ไม่ต้องชิมก็อร่อย เพราะว่าเคยกินมาแล้ว อืม อร่อยมาก มันจะเป็นช็อกโกแลตและสอดไส้สตรอเบอรี่ เป็น เป็นยังไง เป็นแยมสตรอเบอรี่ด้านล่างครับ เป็น เป็นชั้นแยมสตรอเบอรี่ มีครีม มีช็อกโกแลต แล้วก็มีแยมสตรอเบอรี่ครับ แล้วข้างบนเป็นครีมข้างบน อร่อยมาก ไป ลองชิ้นต่อไปเลยอ่ะ ไม่เสียเวลา อันนี้ก็เป็นเค้ก เอ้ย เอ่อ เค้กสตรอเบอรี่นะครับ เออ ก็จะมี ข้างบน เป็นเนื้อเค้กแล้วก็เป็น เป็นแป้งเค้กแล้วก็สอดไส้ ครีมสตรอเบอรี่นะครับแยมสตรอเบอรี่อันนี้ก็อร่อยครับสำหรับคนชอบสตรอเบอรี่ อ่าก็ เดี๋ยวกินให้ดูแล้วครับกินให้ดูเฉยๆแกะไม่ออกครับ อืมแกะอ่าโอเคแกะออกแล้วเลอะเลอะนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ โอ้โห ตอนนี้เค้กเต็มโต๊ะเลยนะครับ อ่าเลอะเทอะนิดนึงครับ โต๊ะก็จะมีความเป็นระเบียบหน่อยครับตามสไตล์ ของผู้ชายมีระเบียบอย่างผมนะครับก็เอ่อ ครับ อ๋อ มีคนที่มีระเบียบจัดโต๊ะอะไรแบบเรียบร้อยครับไม่ไม่ชอบอะไรที่มันเกะกะเลยเค้ก โต๊ะจะมีระเบียบมากๆครับโอเคกินเค้กดีกว่าพูดมากเกินไปนี่เค้กจะเป็นเนื้อเค้กเป็นอย่างนี้นะครับเออ โอเค อร่อยมากข้างบนก็ข้างบนเขาจะมีแบบชิ้นสตรอเบอรี่นะครับ กินอีกสักคำหนึ่งคำแรกมันไม่รู้นะคำที่สองอืม อืมอร่อย เอ๊ะหมดหรือยังนะผมไม่มั่นใจอ่ะน่าจะชิ้นสุดท้ายแล้วครับก็ ยังไงก็ ลองไปหาซื้อกินครับในเซเว่นก็นี่ผม ซื้อมาทุกชิ้นเท่าที่หาได้ครับก็ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับกดติดตามด้วยขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย